สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บิมก็จะพามาแนะนำสถานที่เที่ยวใหม่นะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งใหญ่นะคะตำบลทุ่งสังค่ะ ที่นี่คือเขาหลักคอฟฟี่แคมป์นะคะ ที่นี่ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ มีของกินมากมายนะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้เลยค่ะก่อนออกจากบ้านแซมิดก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงที่เที่ยวแล้วนะคะ ที่นี่คือที่เขาหลักคอฟฟี่แคมป์นะคะ เชิญชวนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากเลย ไม่ร้อนนะคะ มีเขาที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการพัฒนา เปิดถ้ำให้ประชาชนเข้าชมธรรมชาตินะคะ ที่สวยงาม ข้างในด้านในถ้ำนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของบีมนะคะที่จะมาทำ YouTube นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ